สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ
ทำไมไม่เสียไปเลย
เฮ้ยต่อเลยไม่ต้องสนใจพวกกู
ไม่ต้องสนใจเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเรารายการเด็กฝึกงานนะคะ รายการของพวกเรานะคะ คือรายการที่สอบถามเด็กฝึกนะคะ ว่าได้รับประสบการณ์อะไรมาบ้าง แล้วก็ได้รับยาอะไรมาบ้างนะคะ รายการของเรานะคะ มีแค่ประมาณนี้นะคะ สอบถามประสบการณ์แล้วก็การนำไปใช้แค่นี้เลยง่าย ๆ อันนี้เราถามดีกว่าว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้ไม่ปกตินิดนึง เป็นหนุ่มหล่อแต่ว่าพูดก่อนเป็นหนุ่มหล่อของบริษัทเลยนะออฟฟิศเด็กฝึกเลยเพราะมีอยู่แค่2คนแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ
มีสอง
มี2ท่านด้วยกันนะคะ เป็นใครบ้างไปรับ
สบายดีนะสบายดีนะ
สบายดี
อ๋อหนูก่อน
อ๋อโอเค
มีใครบ้างไปรู้จักกันเลยดีกว่าอ่ะพี่ก่อน
ใคร
มึงอะใคร
ใคร
เดี๋ยวมึงอะ
พี่อะไร
ใครใครก่อน
อ๋อ
พี่ก่อน
เป่ายิงฉุบ
อ่ะ
เป่ายิงฉุบ
ใครก่อนใครชนะ
ก่อน
ใครชนะอะไรใครก่อน
คนชนะได้เริ่มทีหลัง
ไปมึงก่อน
ผู้แพ้ต้องเริ่มก่อน
สวัสดีครับชื่อปรวิสุทธิ์รัตน์นะครับ
ชื่อกูไอ้ กูแยกกูไปแล้วอ่ะ
สวัสดีครับชื่อฟ้าครับผม
ไม่ใช่
นี่ชื่อหนู
ชื่อพิธีกร
ดีๆนะชื่อแทนครับมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับผม
อีกคนล่ะคะ
ครับชื่อวิทย์นะครับผมมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับผม
หนูได้ข่าวมาจากพี่แทนว่าพี่มี 5ชื่อ
กูแทน
ว่าพี่มีชื่อ5ชื่ออะ
ชื่อเหี้ยไม่เอามาจากไหนอีกไอ้เหี้ยนี่ก็พูดไปเรื่อย
พี่แทนบอกหนู มีชื่ออะไรบ้างอะ
อ่ะ
วิทย์
อ่า
ตี หิบ
กูไปตีตอนไหนเนี่ย
มีแค่นั่นแหละพี่วิทย์
อืม
ก็ที่บ้านก็เรียกออมสินแหละ
อืม
ทำไมอ่ะออมทำไมถึงเป็นออมสินอ่ะ
อยากให้เก็บออมไง
อืมจะได้รวย
พี่เป็นสายเปย์เหรอ
ไม่เปย์อยากให้เก็บออมเพื่อว่าที่ประหยัดเงินไงเอามาใช้ตอนโต
เก็บออม
ซึ่งพี่เก็บตั้งแต่เด็กตอนนี้ได้ประมาณ200 บาท
วันละเท่าไหร่เนี่ยเก็บวันละบาทแล้ววันละ50 สตางค์เนี่ยเหรอ
ใช่วันหนึ่งเก็บ10 บาทวันต่อมาใช้20
แล้วไม่แท้
ต้องเข้าใจอย่างนี้
อ่า
กระปุกออมสินของพี่วิทย์อ่ะมันจะเป็นกระปุกตรงนี้ใช่ไหมกระปุกแบบเนี่ยกระปุกหมูอันนี้หยอดเหรียญลงไปใช่ไหมแต่ว่าตรงฐานมันโหว่
มึงรู้ดีมากเลย
งงอ๋อเดี๋ยว
หยอดลงไปแล้วก็ตกลูกเอ้ยเงินใครเก็บอุ้ยเงินเก็บเรียบร้อย
กลับไปใช้ต่อโอ้ก็ว่าอยู่เก็บจนมันจะอายุ27แล้วอ่ะยัง
ใช่
27แม่งเลยไหนเรามาได้
เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะเราถามชื่อเขาไปแล้วรู้จักแขกรับเชิญมาแล้วเรารู้แล้วว่าเขามาจากไหนบ้างงี้เรามาถามดีกว่าว่า
มาจากไหนไม่ได้มาจากอุบล
มึงไม่เคยเล่าตรงนี้ไงเขาฟังไง
พี่มาจากไหน พี่มาจากไหน
มาจากบ้านมาจากห้องมาจากหอ
ไม่จบนี่กูบอกเลยไม่เข้าหรอกช่วงต่อไปไอ้เฮียมึงตัดไป
อะไรนะคนใหญ่อะไรนะ
โต
ตัดออก
กูก็เซ็นเซอร์ให้ตัวเองแหละ ไอ้เหี้ย
โอ้ พี่แล้วพี่มาจากไหนอะพี่มาจากไหน
อ๋อบ้านอยู่มุกดาหารนะครับ
อยู่จังหวัดไหน มุกดาหาร
ครับผม
จังหวัดอะไรอะ
โอ้อี
โอ้แม่งเอ้ย
<laughs> ขอโทษขอโทษ
เปลี่ยนพิธีกรได้ปะ
รู้จักรู้จักรู้จัก แล้วพี่อะ
ที่มาจากอุบลครับ
ก็เรียนที่นั่นเลย
ใช่แล้วครับ
โอเคมันอยู่ใกล้กันขนาดเนี้ยมีอะไรที่มันรู้สึกว่าเอ๊ะแปลกบ้างไหม
แหละ อยู่นี่เหรอ
ใช่
ก็เรื่องที่แปลกนะ เรื่องแปลกๆที่มาอยู่ตรงนี้น่าจะไม่มีนะที่แปลกก็น่าจะเป็นผู้คนอย่างพี่ฟุกกับพี่แตมนี่เขาแปลกเอาแค่นี้พอ
รายการหนูดับได้นะ
ให้เป็นปริศนาในแขกรับเชิญต่อไปได้มาอธิบาย
อุ้ย
แล้วถ้าเขาไม่พูดนะ
เอากูต่อย
ด้านหลังสั่นแล้วนะ
พูดนะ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 
ด้านหลังสั่นแล้วนะ
ก็คือส่งไปให้
พูดนะเอาคุณกรวิทย์ดีกว่า
การขับรถของที่นี่เขาดูแบบดูอยู่คิดจะมาก็มาอยู่ดีบางทีก็แช่เลนเยอะซึ่งอุบลก็มีแหละมันก็มีทุกที่แต่หมายถึงว่าที่นี่เขาดูแบบ
มันเป็นเรื่องปกติเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ะรู้สึกว่าอยู่เนี่ยเจอบ่อยมาก
หนู
มันน่าจะเข้ากระทรวงการคลังได้แล้ว
ต้องไปคุยกับข้างนอก
แต่ว่าหนูได้ยินมาว่าพี่ชอบหัวหอมมากพี่สั่งกะเพราพี่ต้องใส่หัวหอมตลอดพี่แทนใช่พี่แทนนี่อ่ะ
ไอเนี่ยนะใช่ชอบมากชอบมากกุ้งก็ชอบ
กูไม่ชอบหัวหอมมึงเอาข้อมูลมาจากไหน
เออ
เฮ้ยมันน้องกูอย่างนี้นะ ไม่ได้
พี่ตอนนั้นเราคุยกันไหมไม่ใช่หรอว่าจะแกล้งพี่แทนอ่ะเออมาอยู่ที่เนี่ยเจออะไรที่มันแบบดาวๆบ้างไหม
อ๋อ
อะไรเนี่ยเข้าอะไร
มาฝึกงานสคริปต์เขา
อ๋อ
สคริปต์สิเจออะไรมาบ้าง
ขอโทษ มาฝึกงานนะครับได้ความเหนื่อยล้า ซาวซึ้งๆก็มาฝึกงานอยู่ที่นี่นะครับ
เราซื้อ
ก็ได้เยอะ ประสบการณ์ที่พวกพี่ๆให้มา ให้งานที่ดี พี่แต้มก็ได้สอนกล้อง
โอ๊ยพอ
โจทย์ ทุกอย่างของผมเลย
กูเห็นน้องร้องกูร้องด้วย
แล้วคุณล่ะครับประสบการณ์ในชีวิตเจออะไรที่มันทุกข์ทรมานบ้าง
ก็เจอน้องน้องชื่อแทนน่าจะลำบากสุดแล้วถ้าเกิดมาทำงานที่นี่ก็
อืม
เวลาที่เขาทำงานด้วยก็จะแบบจะเหนื่อยหน่อยเหมือนตอนไปทำงาน
อืม
กรุงเทพอย่างเงี้ย
เขาชอบงอแงเนาะ
ก็มองไง
อืมเขาเป็นเด็กงอแง
ก็ถ้าเกิดความลำบากจริงก็เป็นช่วง on tour
On tour เรื่องอะไรก่อน
อื่น เซียนหลังเซียนหลังโปรโมทเซียนหลังก็คือเราเป็นตัดต่อเหมือนจะเป็นตัดต่อแบบไปเสร็จวันหนึ่งตัดวันหนึ่งเลยคือใช้เวลาได้แค่วันเดียวก็จะได้นอนกันประมาณตี 3ตี 4บางวันไอ้แทนก็อยู่ถึง7 โมงเช้าอะไรประมาณนี้นั่นคือความลำบากจริงๆที่เราเจอมาแต่ว่าถ้าพูดกันก็มันก็ไม่ได้เหนื่อยจนถึงกับว่าเราท้อนะเราสนุกกับมันเพราะเราชื่นชอบการทำงานแบบนี้
ที่เขาไม่ได้นอนนี่เพราะอย่างอื่นมากกว่าป่ะ
ก็เคยลืมตาขึ้นมาก็เห็นเขาเข้าอะไรเห็นไตเห็นไตอะไรเงี้ยื
อ มใช่มันหนูได้ยินเสียงออกมาจากเพราะว่าห้องมันไม่เก็บเสียงไงหนูเดินออกมาหนูได้ยินตลอดเลย
ใช่ แล้วพอพี่ตื่นพี่ฮึบขึ้นมาแทนเฮ้ย
เอ้ย
ปิดแล้วก็ทำท่าทำงาน
เกือบดีแล้วเมื่อกี้ เกือบดีแล้วกูกำลังบอกว่าเฮ้ยไม่มีสาระว่ะไม่มีสาระเลยเออว่ะไปด้วยกันได้สรุปไม่มีสาระนะ
ไม่ก็ไม่มันก็มีสาระเพราะว่าพี่พูดจริงไง
อืมใช่มันเป็นการทำงานที่เหนื่อยช่วงนั้นเป็นช่วงที่โปรโมท
ไม่จริงช่วงท้ายนะครับไอเห็นไตอะ
ไม่เอ้าก็ไม่ใช่เห็นไตแต่เป็นพรทับแทน
แต่เอฟนี้เขาปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ปิดไปแล้วปิดไปแล้ว ปิดไปแล้ว
เอามันมุดได้มันมุดได้
เถื่อนเนาะ
ไทยชัด
ให้กูใส่มุกอีกแล้ว เหี้ย
แล้วเวลาที่เรามีความรู้สึกดาวเนี่ยเรามีวิธีจัดการอารมณ์ตัวเองยังไงบ้าง
อารมณ์ดาวนี่หมายถึงแบบว่าเราไปซื้อรถ
แย่
ดาวรถไม่เป็นไร น้องไปโดนต่อย
เจอพิธีกรทนไม่ไหวแล้ว
ค่ะตอนนี้แขกรับเชิญเราเหลือหนึ่งท่านแล้วนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะได้ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ไปดูน้องกูดีกว่าวะอยู่คนเดียวเลยนะรายการ
หนูพูดเล่นแบบอารมณ์แบบอ่อนไหวมีวิธีจัดการอารมณ์ตัวเองยังไง
เล่นเกมครับเล่นเกมครับผม
พี่มีเพื่อนเล่นด้วยเหรอ
โอ้ยพูดแล้วเศร้าอีกแล้ว
โอ้ พี่มีเพื่อนเป็นดอลลาร์กับไข่เน่าใช่
นอล่า
ไข่หวาน
ขี้รัว
ไข่หวาน
ขี้รัว
เออ วิธีจัดการความรู้สึกคือก็จริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่มันเป็นคนชิลอ่ะแล้วมันถ้ามีความรู้สึกดาวไม่ค่อยมีนะอยู่นี่ไม่ค่อยมีอะไรเลยนั่นแหละมันไม่ได้มีเรื่องซีเรียสเครียดอะไรอ่ะสำหรับผมนะ
แล้วของพี่อ่ะนอกจากเล่นดอลลาร์แล้วเล่นกับใครบ้าง
ขี้รัว
คิรัวก็คิรัว
มึงนี่นะ
เฉียดตอน
ถ้าอารมณ์พี่ดาวจริงๆมันก็เหมือนมักแทนไม่มีเพราะว่าเรายอมรับสภาพการทำงานอย่างเงี้ยคือถึงพี่เขาจะแบบเหมือนจะกวนตีนมันจะรุนแรงกับเราแต่แกไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆหรอกปะแกคอย support เราทุกอย่างรวมทั้งเพื่อนๆน้องๆที่ฝึกงานด้วยกันไม่ได้มีใครแบบว่ากดดันกันแบบการทำงานมันสนุกอะซึ่งมันเหนื่อยมันก็เหนื่อยทุกคนเหนื่อยพอเหนื่อยมันก็จะ down บางคนก็ down บางคนไม่ down แต่ว่าสำหรับพี่ก็เล่นเกม
หนูได้ยินมาว่าที่ทำงานมีเด็กฝึกน่ารักอยู่เด็กฝึกน่ารักมากแล้วก็เป็นคน
ไม่ใช่ข้างขวากูแน่นอน
แล้วก็ไม่ใช่ข้างซ้ายกูด้วย
เขาเป็นดาวของออฟฟิศ
จริง
มีแต่คนอยากได้
ดาวซินโดรมเหี้ย เดินอยู่เนี่ย
มีแต่คนอยากได้ โอ้ย
เอาไม่ไอ้มีมันมีช่วงเวลาที่พี่ต้องปรับตัว
ไม่แล้ว
จริงเหรอ
ด้วย ใช่การทำงานที่นี่มันแตกต่างจากการทำงานที่พี่เคยทำนะ
อ่ะเล่าสิมันน่าจะมัน เล่าดิ อ่ะ คุณแทนคะ
เหี้ยที่เข้าไม่ถูก
คุณใช้เวลาปรับตัวนานไหมคะ
แบบนี้ค่อยดีหน่อย
เออ
ก็ใช้เวลาปรับตัวนานไหมมันไม่นานเพราะว่าผมมาเนี่ยแค่สัปดาห์แรกผมก็เริ่มไปทำงานแล้วเริ่มได้ไปออกงานอยู่กรุงเทพแล้วมันเร็วกระทันหันก็ต้องแบบรีบปรับตัวณตรงนั้นเลยแต่คนนี้ไม่ได้ไป
อ้าวทำไมอ่ะโดนทิ้งอ่ะ
เขาป่วย ทางจิต
ได้วันนี้หนูเชื่อ <laughs> แล้วของพี่อะใช้เวลาปรับตัวนานไหม
ก็นานได้แทนมันจะต่างตรงที่ว่าแทนมันเป็นคนที่มันอยู่มุกดาหารมันมาเรียนอุบลมันก็แบบได้อยู่หอคนเดียวได้อะไรแต่พี่อ่ะคืออยู่บ้านกับพ่อแม่กับพี่น้องตลอดเวลาซึ่งคราวเนี้ยการย้ายมาอยู่เนี่ยมันเป็นการปรับเปลี่ยนของพี่คือการมาอยู่คนเดียว แบบเวลาเกิดอะไรขึ้นพี่ก็ไปปรึกษาใครไม่ได้
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยที่พี่มาอยู่เนี่ยพี่ก็ออกจากบ้านอยู่แล้วทั้งคู่ทีนี้อยู่หออะอยู่ด้วยกันไหมหรือว่าแยกเข้ามาที่เดียวกันนี่
อยู่หออยู่ห้องเดียวกันผัดกันนอนเตียงและนอนห้องน้ำ
ห้อง
อืม
จริงเหรอ
ใช่
เอาดีๆ
อยู่หอเดียวกันแต่คนละห้อง
โอเคโอเคอ่ะเรื่องไร้สาระเราจบไปแล้วนะคะไปเรื่อง
เฮ้ยสาระ สาระ สาระเดี๋ยวนี้ เรื่องมีสาระเดี๋ยวนี้
เรื่องมีสาระ
เออ
ก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะคะในช่วงของเกมค่ะเพราะว่าช่วงที่แล้วเป็นช่วงของไร้สาระนะคะจบเรื่องมีสาระไปแล้วนะคะ
จบเรื่องมีสาระนะครับผม
เราจะไปเรื่องไร้สาระกันบ้างค่ะ
เราจะเป็นเรื่องอะไรสาระกันต่อนะครับ
เลยนะครับ
วู เอาฟู เอา
หนูโดนรังแก ค่ะเราไปฟังกติกาของเกมกันเลยดีกว่านะคะเกมของ EP นี้นะคะนั่นก็คือเกมคำต้องห้ามค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะกติกามีอยู่ว่าห้ามพูดคำบนหัวนะคะถ้าพูดคำบนหัวเท่ากับตายค่ะกติกาการให้คะแนนนะคะคือถ้ามีคนคิวนะคะอย่างสมมุติว่าพี่วิทย์คิวพี่แทนได้1คะแนนแต่ว่าถ้าจบเกมแล้วรอดก็ได้อีก1คะแนนแล้วก็ถ้าทายคำบนหัวอีกได้1คะแนนบวกเป็น3คะแนนนะคะส่วนคนที่ตายไปแล้วก็คือหมดสิทธิ์การเล่นเกมค่ะ
เอาน้ำไปไหน
ทีนี้นะคะเราก็ไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าไป
เฮีย ต้มเป็นน้ำต้มไก่เลย
เข้าสู่ช่วงเกมไม่ค่ะ
ลา
เข้าสู่ช่วง
เกมไม่คำนะครับ
เย้ ไม่ใช่เฮีย
ไม่ใช่เข้าสู่ช่วงเกมคำต้องห้ามค่ะ
เย้
มาทีมงานเอาเลยเดี๋ยวเด็กเล่นอีก
มา
มึงเล่นเกมปิดตาตีหม้อไอ้เหี้ยมึงไข่ที่หัวดิสัตว์
เธอเลิศนะทำไมพี่มองหนูเนี่ย
ในส่วนหนูว่าหนูมันตรงไหนแบบดูใหญ่สุด
นม
จะตอบนมนะกูว่านะ
มายัง
ส่วนที่ใหญ่ที่สุดของหนูก็คือนมค่ะ พี่จะดูของหนูเหรอ
เอากล้าเปิดไหมล่ะ
แล้วถ้าหนูเปิดพี่จะดูวะ
บูมมาดูไหม
มาสลับกันถามมึงถามก่อน
หนูถามพี่ก่อนใช่ปะ
เยี่ยมกล้องดีกว่า
สายตาพี่สั้นเท่าไหร่
125อันนี้ไม่ใช่แว่นสายตาอันนี้สายตาอันนี้สายตาอันนี้
แกะออกมา
กูตายแล้วใช่ไหมเนี่ย เหี้ยอะไร
นะเบบีวะเบบีวะ
ตา
ก่อนเบบีอ่ะแก้มบนหัว คำบนหัว
คำมันหัวของหนูคำมันหัวของหนูคือคำว่าแก้ม คือคำว่าแก้ม อ่ะเดี๋ยวนะถ้างั้นถ้าหนูกลับมาหนูได้1แต้ม2แต้มแล้วหนูก็รออีก3แต้มแล้วหนูให้อีกอ่ะหนูได้4แต้ม
เกมต่อไป
มาเราไปเข้าสู่ช่วงเกมต่อไปดีกว่าค่ะทีมงานคะเริ่มค่ะ
โอเค
เชี่ย
ไม่อยากจะเชื่อ
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ฟ้าตาย
มึงฆ่าตัวเอง
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย มึงปล่อยให้กูดวลกับไอ้เหี้ยนี่เหรอ
ไม่อยากเหรอ
มึงก็เปิดออกมา
เปิดดูเลย
กูยังไม่ได้เล่นเลย
แต่เวลาไปออกกำลังกายเนี่ยมึงแบบชอบวิ่งหรือเดินวะ
นอน
แต่เหงื่อก็ออกได้นะ
ก็เราจะไปทำไมอ่ะในเมื่อมีห้องนอนให้นอนอยู่แล้ว
เวลาเจอสาวมึงเดินตามมาปะ
โอ้ยอย่างนี้เลย
ยังไงอยาก
แบบว่า เราก็เข้าไปหาเขาว่าคุณผู้หญิงครับ
คะ
สลาโฟ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่มึงค่ะ
อ่ะ
อะไร
อะไร
ตาย
มึงตายอะไรวะ
ไม่ใช่มือเขา
ทำเหี้ยอะไรให้กูอีกไอ้เหี้ยจริงวะเนี่ย
ใช่ไหม
ฮูลาเรา
แต่ละคำไอ้เหี้ยมึงพูดบ่อยมากไม่
อ่ะของพี่ละ
ยังไม่รู้เลยว่ากูทำอะไร ไปออกกำลังกายเดินตามสาวใช่เดินตามสาว
ของพี่คือ
เอาวิ่งแล้วกัน
วิ่งอุ้ยตายโง่เท
เดินมันมีวิ่งกับเดินอ่ะ
ไปเกมที่สามเลย
มาเกมที่
เกมเนี้ยมันวัดความโง่
ใครโง่อยู่แล้ว
มาเกมที่สามดีกว่าโห
งั้นกูเอาจริงแล้วกูบอกเลยในวันนี้
แต่ ของพี่มันก็ นี่เองนะ
มึงเคยดูอันนี้ปะเจ๊ส้มหยุดนะมันพูดยังไงบ้างนะ
Stop
ตอบหน้า
ฮะเดี๋ยว
Orange Stop Stop อะไรเด้อ
พูดเลยพูดเลย
ตอบหน้ามึงอะ
ตาย เกมเนี้ยมันวัดความโง่โง่โง่
เกมที่
ส้มหยุดอ่ะใครนะอะไรนะเดี๋ยว
แม่สิตา
มันพูดคำนี้เหรอ
ใช่
อ่ะคำถามมันมีแค่คำถามเดียวเท่านั้นแหละรายการเนี้ยจะทำต่อไหม
เน็กไปเรื่อยๆ
ตอบเป็นภาษาไทย
มึงเห็นกูฉลาดมั้งไอ้สัตว์
ก็ทำไปเรื่อยๆยังทำอยู่แล้วพี่อ่ะคิดจะทำแบบรายการต่อไหมหรือว่าที่จะทำเนี่ยที่กำลังจะทำอยู่เนี่ย
กูทำฟรีแลนซ์
ชีวิตมันไม่สั้นไปหรอ
มันวางแผนในชีวิตแล้ว
ว่า
ทำงานฟรีแลนซ์
ชีวิตคนเรามันสั้น
อ้าวแล้วไง
มันสั้นเหมือนไอ้เนี่ยของเลยนะ
อ้าวแล้วไงอ่ะ
ช่วยหนูด้วย
ไม่กูไม่คุยด้วยไอ้เหี้ยกู
อ่ะเวลามันจะ
หยุดพูด
ไม่หยุด
เรียบร้อย
หาย
ไปอ่ะ
อย่างน้อยพวกมึงก็มีแต้มกูพูดแค่นั้นแหละ เห็นมีเลือกคำให้กูด้วยไอ้เหี้ย
กับใคร อย่าทำแบบนี้กับใคร กูตายเหรอ
ยัง
อย่าแตะกูนะตรงนี้กูเลิกลักมาก
ตาย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เกมเนี้ยมันวัดความโง่โง่โง่
เกมนี้ พี่เล่นบ้างงี้พี่เล่นบ้าง
ทำไมกูไม่เล่นเลยวะไอ้เหี้ยกูขี้เกียจเลยวะเนี่ย
อยากได้อะไรเราอะมา
กูอยากได้ผู้หญิง จบ
คำว่า ใคร
หุ้ยแม่งเสือกเก่งซะด้วย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับมินิเกมของเรานะคะเป็นไงบ้างคะสนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
อ่ะ
สนุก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 
โอเคเราอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่จะมาฝึกงานบ้างไหม
ก็เตรียมสมอง reset ทุกอย่างที่เราเรียนมาออกไปซะก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วเรามารับใหม่จากที่นี่คือเขาจะสอนพื้นฐานแหละแต่เป็นพื้นฐานที่แตกต่างจากที่เราเรียนรู้มาเราจะไปบอกว่าเอ้ยโอ้อันนี้ผมทำได้อ่ะอันนี้ผมทำได้อ่ะอันนี้ได้ได้ได้แต่ว่ามันไม่ได้ตรงตามที่เขาอยากได้ไงเราได้แต่เขาไม่ได้อยากได้เราต้องทำตามเขาก่อนแล้วค่อยเอามาผสมกับความรู้ของเรา
อ่ะพี่วิทย์บ้างพี่วิทย์บ้าง
ก็การทำงานของเราเวลามาทำงานเนาะก็ลดความอีโก้ของตัวเองอย่างที่แทนพูดไปเวลาทำงานอย่างเงี้ยเราต้องเป็นน้ำไม่เต็มแก้วคอยรับรู้ทุกอย่างกับพี่ๆเราไม่ต้องกลัวว่าพี่ๆเขาจะมาดูถูกหรือมาจัดเราเรื่องต่างๆเพราะว่าแกคอย support เราทุกอย่างมันก็มีความท้อมีความเหนื่อยมันก็ต้องทุกงานอ่ะเนาะมันก็มีความเหนื่อยกันอยู่แล้วก็เหนื่อยแต่มันสนุกอะงานอยู่เนี่ยเหนื่อยแต่มันสนุกแล้วก็ดูแลพี่ๆพี่ๆเขาก็จะดูแลเราเหมือนให้เราดูแลเขาพี่ได้ประสบการณ์ต่างๆจากการทำงานกับพี่ฟุกเลยต้องพูดอย่างนี้พี่ฟุกพี่แต้มแกเป็นหัวหน้าของพี่ก็ดูแลพี่ดีมากตัดงานขาดอะไรขาดเหลืออะไรแกเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มัน อ่า
<laughs> ก็อย่างว่าถ้าเกิดเรามีอีโก้อะผู้ใหญ่เขาจะไม่ชอบเราต้องลดอีโก้ของเราลงมาเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วเพื่อที่จะอยู่กับสังคมกับคนอื่นได้ครับก็รักๆกันไว้นะฮะทั้งพี่ๆแล้วก็เพื่อนที่ฝึกงานครับผมน้องๆมาที่นี่สนุกแน่นอนครับผม
ค่ะก็จากที่แชร์มาเนาะอันเนี้ยก็อยู่ในรุ่นที่พี่เขากำลังจะไปพอดี <laughs> แล้วเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากพวกพี่เขาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งที่มีสาระแล้วก็ไร้สาระไร้สาระแล้วก็ไร้สาระส่วนที่มีสาระ1 ใน 4เราก็รู้สึกว่ามาอยู่ที่เนี่ยมันก็มีความสนุกอีกอย่างหนึ่งเราถามพี่ได้คำตอบชัวร์อย่างของพี่วิทย์เขาตัดรายการให้รายการเนี่ยพี่วิทย์เขาก็ตัดให้นะแล้วก็ความยากความง่ายเราก็รู้แหละเพราะว่าเราเองก็อยู่ดีก็คัดตัวเองเราก็มีนิสัยเสียมาหรือเราพูดไม่ชัดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยบ่นนะว่ามันตัดยากอะไรเงี้ยไม่เคยพูด ในฐานะของพี่แทนเขามีความไร้สาระ 100% แต่ความมีสาระเขาก็มีแต่หายากไปให้ถูกที่ถูกเวลาค่ะรายการสำหรับวันนี้นะคะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ตัดออก
เอ้ย
รันยาวรันยาว ไปด้วย
รายการของเราสำหรับวันนี้
ไม่ได้ค่ะ
ตรงไหนดีวะ
รายการสำหรับของ พี่หนูจะปิดรายการ
อ๋อโอเค
สำหรับรายการของเรา
อ่ะปิดรายการ
เจอกันพีหน้าครับ
จริงเหรอเอางี้เลยเหรอ เจอกันใหม่EP หน้าค่ะ
เร็ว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 ล่ะ